สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพับกระดาษกันนะครับ เออเราวันนี้เราจะมาพับจรวดกันนะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ ให้อย่างเงี้ย อันนี้สำหรับวิ่งเออ ร่อนนานนะครับ อันนี้เหมาะมากครับโอเคอ่ามาเรามาเริ่มพับกันเลย อันดับแรกครับต้องเตรียม กระดาษนะครับ กระดาษหนึ่งแผ่น โอเค งั้นเรามาเริ่มพับกันเลย พับครึ่งนะครับ พับครึ่งนะอย่างเงี้ย มาได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากาออกครับกางออกครับ อันนี้ก็พับ พับมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมครับ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้สองด้าน อย่างนี้นะอย่างนี้ นี่ พับสองด้านเลยนะครับ โอเค เมื่อพับได้แบบนี้นะครับ ให้เราพับลงครับพับลง พอพับลงเสร็จแล้วก็ พับพับลงมาครับ พับลงมาเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ เนี้ย โอเค อ่ะ แล้วก็กางออกครับกางออก พอกางออกแล้วทีนี้ก็พับ พับเหมือนเดิมครับตอนที่เราพับก็พับเหมือนเดิมครับ นี่ พับทั้งสองข้าง โอเคได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ พลิกครับพลิกพลิกกระดาษ ให้มันเป็นหน้าอย่างนี้แล้วก็พับขึ้นไป พับขึ้นไปนะครับ ในนี้ก็พับลงครับพับลง พับลงให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็พลิกอีก ครับแล้วก็พับให้มันตรงกันกับปีกอีกด้านหนึ่งนะ โอเค เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับแค่นี้นะครับก็ได้ จรวดแล้วนะครับที่ร่อนได้นานนะครับใครอาจจะเสริมก็ได้ครับ อาจจะเสริมก็ เช่นอย่างนี้นะครับ เอา เดี๋ยวนะครับ จะเอาดินสออะไรก็ได้ครับเป็น อย่างนี้ครับให้เราก็ม้วนขึ้นไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็ม้วนขึ้นไปครับม้วนขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ ม้วนขึ้นไปให้มันเป็นเล็กๆอันนี้ไม้มันเล็กไปครับมันไม่ถนัดเท่าไหร่ มันต้องเป็นไม้ใหญ่ๆเป็นดินสอนะครับดินสอก็ได้ ดินสอยิ่งแรงเพิ่มไปอีก ต้องพับขึ้นมาเรื่อยๆ ให้มันสุดเลยอะ รับรองแรงเลยนี่นะครับ เป็นอย่างนี้เมื่อเราม้วน โอเคครับอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ